เฮ้ เย้เฮ้ เย้เฮ้ เย้เฮ้
สามารถหาซื้อได้ที่ LINE Store
เฮ้ยโอ้ยมึนมึนมึนเฮ้ยเฮ้ยหวังว่า vampire hunter คงไม่เห็นเราหรอกนะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นั่นก็คือ vampire hunter มันจะมองแวมไพร์ไม่เห็นต่อให้เราอยู่ใกล้ขนาดไหนคงไม่เห็นเราแน่ๆดูสิครับดูดูดูลักษณะของมันอาจจะตัวเหมือนคนใส่หมวกป้องกันหัวล้านใช่ไหมจ้าตัวเองโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ขอถอนคำพูดขอถอนคำพูดขอถอนคำพูด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Minecraft Vampirism World เรามาต่อกันเลยครับเฮ้ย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 เราต้องรีบกลับบ้านหวังว่าคงจะหนีพ้นแล้วนะโอ้โห แกเอ๋ยกลางวันแสกๆนี่ไม่กลัวกันบ้างหรือไงฮะพระอาทิตย์ก็เห็นอยู่บนหัวฉันก็มีเป็นตัวอย่างก็ได้ไม่งั้นส่องแสงนะเซเซเซ ไม่กลัว
เอ๊ะนี่ไม่กลัวพระอาทิตย์กันเลยเหรอ
ไม่กลัวแกนั่นแหละเอ้ยโอ้ยกลับบ้านก่อนครับเฮ้ยปะโถเอ้ยเราจะไปช่วยเมดก็ช่วยไม่ได้มันสว่างเสียก่อนเฮ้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 
หอมเหมือนหมูเลยนะครับ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงเรา รีบมุ่งหน้ากลับบ้านเลยเฮ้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 ยเราต้องรอให้มืดก่อนครับถึงจะไปได้ไม่งั้นแล้วก็เฮ้ยเราตายแน่ๆมีอยู่ทางเดียวที่เราจะเข้าไป มีอยู่ทางเดียว ที่เราจะเข้าไปในปราสาทโอ้ยเมาเมาเมาเฮ้ยก็คือต้องรอกลางคืนเท่านั้นคือเราต้องแปลงร่างเป็นค้างคาวไงกลับมาพักที่บ้านเราก่อนเอาน้องไปไงไปเอาลูกเกดมาได้หรือยังเฮ้ยเดี๋ยวพี่หาเมดพี่ทำไมกลับมาเร็วจังเลยอ่ะมันสว่างไงพี่พอสว่างปุ๊บผมก็แพ้แสงแดดไงอ๋ออย่างนี้นี่เองวันหลังน้องก็ชนะเขาเด้พี่ถ้าเกิดผมชนะได้นะป่านี้เนี่ยเอ้ยลืมไป จินให้ขวด Potion Fire Resistance มาเรายังไม่ได้ใช้เลยเอ้ยน้องมันจะดีเหรออายุถึงวัยหรือยังไปกินของมึนเมาเดี๋ยวพี่มันไม่ใช่ของมึนเมาหมายเห็นถือขวดมีเรืองทรงเรืองแสงนะพี่ว่าของพิเศษปะโถเอ้ย วันหลังจะได้บอกจินให้ทำสักขวดหนึ่งเดี๋ยวพี่ทำอะไรทำนมสักขวดหนึ่งไงปะโถน้องคิดอะไรเนี่ยเปล่าครับพี่เฮ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไหนลองซิลองซิอ้าว ว่าจะลอง แต่จะมืดแล้วไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปช่วยเมดของเราเลยแล้วกันเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนจงมืดจงมืดจงมืดเฮ้ยน้องอยู่เฉยๆนี่พี่ปวดหัวแล้วเนี่ยพี่จะมึนแล้วเนี่ยปะโถพี่มึนแค่นี้เทียบกับผมที่ผมปวดหัวทั้งวันไม่ได้หรอกแล้วน้องไม่ทำอะไรปวดหัวพี่บอกแล้วไงอย่าไปดื่มเยอะพี่นี่อะไร <laughs> ที่พี่ไปกินอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยจินให้อะไรเนี่ยให้ยาอะไรพี่ป่าหรือเปล่าเนี่ยฮะเจน คือผมให้ยาแก้พิษสุนัขบ้าไปนะครับผมกลัวว่าพี่ป่าจะไปกัดใครนะครับมิน่าละแกให้ยาไปเอ๊ะมันพูดอะไรถึงขวดยงขวดยาอย่างนี้นี่เองอะไรน้องน้องคิดว่าพี่จะไปกัดใครอย่างนั้นเหรอ กัดผมเนี่ยเหรอพี่เฮ้ยเอาละผมไม่มีเวลามาคุยกับพี่แล้วผมมี maid ต้องไปช่วยอะไรนะลูกเกดไอ้จินฝากฉีดให้เพิ่มสักเข็มหนึ่งสิปะโถ เฮ้ยไปละเดี๋ยวมาโชคดีนะครับโชคดีโชคดีเอาละเรากินไว้ก่อนเลยบินไปเลยแล้วกันครับเอาละแปลงร่างเป็นค้างคาวฝืบลาก่อนพวกเฟส <laughs> แกจัดการฉันไม่ได้หรอกเอาละครับตอนนี้เราแปลงร่างเป็นค้างคาวแล้วเฮ้ยเราต้องไปช่วยบราวน์ให้ได้เฮ้ยบราวน์รอก่อนนะฉันมีคำถามหลายคำถามที่อยากจะถามเธอเฮ้ยเป็นค้างคาวรู้สึกว่าหัวใจจะเหลือ2ดวงครับรู้สึกว่าจะอ่อนแออ่อนแอนะครับเนี่ยอ่อนแอ นั่นแหละเฮ้ยมีคนเฝ้าเต็มเลยปะโถเอ้ยเฮ้ยทำยังไงดีเนี่ยเข้าทางไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโอ้ยว่ามันเข้าไปแล้วถ้าเกิดว่าเรามาทางนี้โอ้โหมันเฝ้ากันเต็มเลยบราว บราว
เจ้านาย ช่วยเปล่าด้วยเจ้าค่ะ
ใจเย็นๆนะบราวนะไม่ต้องห่วงนะ
เจ้านายลอดช่องมาเลยค่ะ
ของหวานใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเจ้านาย
เฮ้ยบ้าเหรอฉันจะลอดช่องได้ยังไงแล้วมันติดปงติดปีกนี่แกไม่เห็นเหรอเนี่ยฮะบราวนี่ฉันลอดให้ดูนะเห็นไหมฮะติดเนี่ยเห็นไหมปะโถเอ้ยฉันต้องเข้าทางอื่นเฮ้ยจะมีทางไหนเข้าได้บ้างเนี่ย ลงมานะแวมไพร์ลงมานะเฮ้ยฉันไม่ลงให้โง่นะโอ้โหมา2ตัวเลยเฮ้ยมันมีทางเข้าทางอื่นไหมเนี่ย มีทางเข้าด้วยเอาเปิดสิครับรออะไรเอาละเราต้อง stealth เฮ้ยกำรอโอ้โหมันรอ มันไม่เพียงแค่กำรอแต่ vampire hunter ก็รอเราเหมือนกันโอ้โหดูมันอยากจะตีผมจนตัวสั่นเฮ้ยกำรอได้ยินไหมกำรอนายท่าน พวกเราคิดถึงนายท่านมากๆเลย รอก่อนนะกำรอนะรอก่อนนะกำรอเอาละทำยังไงดีเราบินลงไปด้านล่างปุ๊บแล้วก็ตีปั๊บแล้วกันนะเอาละ1 2 3บินฟุบไปครับเฮ้ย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 ฮึบฮึบปั๊บปั๊บฮึบมาเฮ้ยโอ้โหเอาสิมา แก มีน้ำยาแค่นี้เองเหรอ เอาละบราวบราวประตูไม่เปิดบราว
เจ้านายคะ ช่วยเปล่าด้วยค่ะเจ้านาย
รอก่อนนะบราวนะรอก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยหอกมันตีประตูไม่ได้อะบราว
เฮ้ยรู้สึกว่าพวกมันจะมีกุญแจนะคะ
กุญแจเหรอพวกมันพวกไหนโอ้เฮ้ย แรดเหรอ ทำไมชุดเหมือนแรดแต่หน้าตาไม่ใช่แรด นี่แกเอาชุดนี้มาจากไหน ถามทำไมอ่ะเอาก็อยากรู้อ่ะก็เห็นมันตกอยู่ก็เลยใส่มาแล้วแกไม่มีชุดใส่เหรอก็เห็นมันเท่ดีก็เลยอยากใส่ไง ถอดชุดมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็เอากุญแจมากุญแจอะไรไม่รู้เรื่องกุญแจที่ขังเมดคนนั้นไงเจ้า vampire hunter ทำไมตัวนี้มันตัวใหญ่ผิดปกติฮะ นายท่านอะไรก้ำรอมันคือบอสสุดๆอะไรคือบอสสุดๆมันเป็นบอสครับนายท่านแต่ยังไม่ใช่บอสที่แท้จริงคือ mini boss สุดๆชอบสำเนียงมากเลยบอสสุดๆเป็นคนญี่ปุ่นเลิกพูดได้แล้วถ้าอยากได้กุญแจก็ต้องข้ามศพฉันไปก่อนจัดไปเฮ้ยจะได้ครับโอ้โหชัดเจน บอสโอ้โหบอสโอ้โห นี่แก The Flash ปะเนี่ยเฮ้ยวิ่งเร็วเหลือเกินโอ้โห ฉันจะจัดการแกแวมไพร์และฉันจะเอาหัวแกไปให้แวนเฮลซิงฉันก็จะรวยโอ้นี่แกคิดแต่เรื่องตังค์ฮะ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 หาความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นแกเอ้ยแกคือแวมไพร์โหดร้ายเฮ้ยแกนั่นแหละ vampire hunter แกตายซะเถอะโชคดีนะที่หอกของวิกเตอร์ช่วยฉันไว้ เฮ้ยนายท่านสู้ๆนายโอ้ยรู้แล้วกับละเฮ้ยจะเอาเดี๋ยวโอ้มันมีพิษมันมีพิษมันมีพิษมีพิษมีภัยเฮ้ยเอาสิเอาสิโอ้ยโอ้ย แกตายแน่โอ้ยเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งไอ้พักก่อนดิเอ้ยโอ้ยมันโอ้มันรัวมันรัวเอ้ยเฮ้ย นายท่านสู้สู้นายท่านสู้สู้เฮ้ยขอบคุณมากกำรอเฮ้ยเอาละเอากุญแจมากุญแจมาเฮ้ยเฮ้ยเอากุญแจมาฉันจะได้ไขประตูแล้วทำไมแกไม่เอาเทียนทำไมอ่ะเทียนไขไงเฮ้ยแกเอ้ยโอ้โหมานี่มานี่มานี่เฮ้ยมา นี่โอ้โหตียากตีเย็นเหลือเกิน mini boss อะไรของแกเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายเถอะเถิดไม่ฉันจะไม่ตายฉันจะไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยฉันจะอมตะอะอมตะเดี๋ยวอมตะ เดี๋ยวฉันจะส่งแกไปเรียนใหม่ไปซะไป โอ้โหเลือดเราจะเอ้ยมันจะ เฮ้ยนั่นไง กุญแจ นายกุญแจแล้วครับ โอ้นายท่านเก่งมากเลยครับพวกเราขอปรบมือแฟ้มบุคคลดีเด่นยกให้นายท่านเลยขอรับ พวกนายโอเคใช่ไหมพวกเราโอเคครับนายท่าน ดีมากเดี๋ยวฉันกลับมาฉันจะถามอะไรนายหน่อยเดี๋ยวฉันกลับมาแล้วกันนะฉันไม่ช่วยเมดก่อนนะเฮ้ยเอาละบราว บราว
เจ้านายเจ้าค่ะ
เฮ้ยบราว เฮ้ยเรื่องมันเป็นมายังไงแล้วเนี่ยเฮ้ยเอาละเรามาทั้งหมดแล้วนะมันเกิดอะไรขึ้นแล้ว maid ทุกๆคนละเหมย yellow blue แจ้อยู่ไหนกันหมด
หนูไม่ทราบเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ โอ้ยโอ้โหฟ้าผ่าเลย
คือพวกเราคิดถึงเจ้านายมาก พวกเราได้เดินเข้ามาประตูมิติ แต่ว่า พอหลังจากหนูเดินเข้ามา ทุกๆคนก็กระจัดกระจายหายไปหมดเลยเจ้าค่ะ
อะไรนะ หายไปหมดเลยเหรอ
ไม่เชิงหายประมาณนั้นเจ้าค่ะแต่ดูเหมือนว่าทุกๆคนจะถูกลักพาตัวไปเจ้าค่ะ
อะไรนะ ถูกลักพาตัวไปอย่างนั้นเหรอ เอ้ยอย่าบอกนะว่าฉันต้องไปตามหาเมดทุกๆคนเลย
เจ้านายต้องไปช่วยพวกเขานะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงเปล่าเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเมดทุกๆคนเองเอาละตอนนี้เธอตามฉันมาเดี๋ยวเราจะออกไปจากที่นี่กันทั้งกำล้อแล้วก็เมดด้วยโอ้ยหมื่นโอ้ยเช้าละเช้าละ
เจ้านายเป็นไรเจ้าคะ
เฮ้ยฉันเป็นแวมไพร์
ฮะแวมไพร์
ใช่
ที่มีรถไก่หรือเปล่าเจ้าคะ
นั่นมันพายโอ้โหนี่เล่นยันลูกบวชเลยมั้งเนี้ยฮะพอนะพอนะไม่เล่นแล้วนะ
เจ้าค่ะ
รู้สึกว่าข้างล่างนี้ยังคงมีพวก vampire hunter อยู่มั้งโอ้มันสร้างฐานไว้เลย เฮ้ยรู้สึกว่าโอ้ยหมื่นโอ้ทำไมมันมึนอย่างนี้ เฮ้ยรู้สึกว่าเราต้องอยู่ที่นี่ก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วนะเราต้องหาทางออกให้ได้มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นที่เราจะออกจากที่นี่ก็คือเราต้องรอจนกว่าจะมืดแล้วเดินทางออกไปแล้วทำไมนายท่านถึงไม่กระโดดทางข้างหลังล่ะครับ จะบ้าเหรอกระโดดกัน3คนถ้าเกิดมีคนหนึ่งกระโดดไปลงดินขึ้นมาทำไงเอ้าก็ตายไงครับ ฉันไม่อยากให้ใครตายไงนั่นแหละประเด็นปะโถเอ้ยถ้าอย่างนั้นระหว่างเรารอเราไปดูผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจโดนใจลุงพีกันก่อนดีกว่าครับและผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจโดนใจลุงพีนั่นคือน้องวรภาสครับเขาบอกว่าผมจะเลือกที่ที่มีคนชั่วเพราะคนเราสามารถกลับตัวกลับใจได้ถ้าได้รับการศึกษาจากโลกภายนอกในสังคมเราจะดีหรือชั่วก็สามารถทำสิ่งที่เราเชื่อได้ตามความคิดของตัวเราเองคนชั่วบางคนไม่ได้ชั่วร้ายแบบไร้กาจอำมหิต 100% พวกเราต้องให้โอกาสคนชั่วสำนึกคิดในการกระทำของตนและชดใช้สังคมเราให้ได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีคนเราไม่ได้ประเสริฐหนักหนาอะไรเกิดมาต้องทำดีดูแลคนที่เรารักให้มากที่สุดอย่าเอารัดเอาเปรียบคนอื่นซื่อสัตย์ต่อตนเองผู้อื่นให้มากที่สุดรู้สึกจะยาวมากเลยนะครับตามนั้นครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เจ้านายพูดอะไรอยู่คนเดียวคะเนี่ย
อ๋อฉันพูดถึงผู้โชคดีนะตอนนี้ฉันยังไม่มีป้ายให้ติดด้วยนะโอ้เพิ่งสังเกตว่านายท่านใส่กระโปรงด้วยเหรอขอรับใช่แล้วฉันโดนบังคับให้ใส่มา
ว้ายใครบังคับให้เจ้านายใส่กระโปรงคะเนี่ย
<laughs> เรื่องมันยาวนะเราเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรู้สึกมีไม้เอ๋ยดีเลยมีไม้ถ้าอย่างนั้นเราเอาไม้มาแปรรูปยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับน้องวรภาสนะครับได้ที่52กับน้องมิสนากายะนะครับเปล่าฉันลืมถามไปเรื่องหนึ่ง ทำไมเธอมาที่นี่แล้วเธอไม่ตาย
คือตอนแรกพวกเราก็หวั่นๆอยู่เจ้าค่ะแต่คือพวกเราคิดถึงเจ้านายมาก คือยอมตายพวกเราก็ยอมได้เจ้าค่ะ
โอ้ยซึ้ง ก็เลยไม่ตายแต่กลับกลายให้เธอเป็นแบบนี้ซึ่งก็ดีไปอีกแบบนะ <laughs>
ดียังไงเหรอเจ้าคะ
เอ๋ยบอกไม่ได้หรอกเรื่องของผู้ชายนายท่านก็คิดเหมือนผมใช่ไหมครับ <laughs> ใช่แล้วครับ เราคิดเหมือนกันทะลึ่งจริงๆเลยขอรับเอ้ยนี่เจ้านายนะพวกแกถูกกับบริเวณฉันไม่ช่วยพวกแกหนีละเดี๋ยวก่อนครับนายท่านค่อยๆคุยกันแหม นี่เอาจริงๆนะพวกนายอยู่ที่นี่แหละยังไงซะพวกเราก็ต้องกลับมาที่นี่เหมือนเดิมเพราะว่าที่นี่คือปราสาทหลักของเราเราต้องยึดที่นี่กลับมาให้ได้แต่ไม่ต้องห่วงนะฉันเคลียร์พวก vampire hunter ที่นี่ไว้ละยังไงก็ก่อนที่ฉันจะไปฉันก็จะบล็อกทางตรงนี้ไว้ให้นายก็จะได้ปลอดภัยนะ ได้ครับนายท่าน นี่แล้วพอจะรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับพวก vampire hunter ไหมเรารู้แค่ว่าแวนเฮลซิงจับเจนไปที่โบสถ์ อย่างนี้นี่เองแสดงว่าคงเป็นโบสถ์นั่นแน่ๆแล้วพอจะรู้เกี่ยวกับปีศาจอะไรไหม นอกจากเฟสแล้ว ก็มีอีกตัวนะครับเป็นตัวใหม่ฉันว่าต้องเป็นทวิตเตอร์ไม่ก็ YouTube เดี๋ยวครับนายท่านคนละเรื่องแล้วมันชื่อฟีสครับ ฟีส ชื่อฟีสโอ้โหดูคิดชื่อใครคิดชื่อเนี่ยไม่รู้ครับผมไม่ใช่คนคิดชื่อเอาล่ะถ้าอย่างนั้นตามมา ลาก่อนนะกำรอเดี๋ยวฉันจะบล็อกทางเข้าไว้ให้นะเอาละเอาลมมาดีๆนะเปล่านะเฮ้ยเอาละ เฮ้ยเราต้องออกไปจากที่นี่ครับ เฮ้ยมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นโอ้พระเจ้าช่วยอย่าไปมืดโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เหรอโอ้โหโอ้ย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 วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก พระเจ้าช่วยนี่มันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่เฟรชแต่เป็น น่าจะเป็นไอตัวฟิสเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยปะโถเฮ้ยห้องฉันพังเลย เฮ้ยเฮ้ยบราวน์เราต้องรีบวิ่งแล้วโอ้โห vampire hunter ไม่มี มีแต่เจ้าพวกนี้ปะโถเอ้ยเราต้องฝ่าไปเนี่ย อาวุธไม่มีเลยปะโถเดี๋ยวทำอาวุธก่อนทำอาวุธก่อนครับฮึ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 บ เราจะใช้ดาบหินประทังไปก่อนถ้างั้นบราวน์เดี๋ยวรีบวิ่งตามฉันมานะเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เอาละถ้าอย่างนั้นเฮ้ย เฮ้ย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 ปะโถเฮ้ย เจ้า vampire hunter โอ้โหหักซ้ายเลยหักซ้ายเลยเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยนอกจากเฟลชแล้วยังมีตัวใหม่ที่ชื่อว่าฟีสโอ้โห vampire hunter อีกแล้ว ระวังนะบราว
เจ้าค่ะ
เฮ้ยปะโถเฮ้ยลุงนี้เอาอาวุธให้บราวดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยอะไรแล้วอะไรแล้วระวังนะบราวระวังโอ้ยโอ้ยเฮ้ยแวมไพร์เฮ้ยไปสิหนีสิหนีสิเร็วเร็วบราวเร็วเร็วไม่ได้การแล้วครับ เฮ้ยปะโถเฮ้ยเราต้องรีบไปบอกจินให้ได้เกี่ยวกับเรื่องฟีสบราวแล้วบราวพอจะรู้ไหมว่าคนอื่นๆอยู่ที่ไหนกันหมดอะ
เราไม่รู้เจ้าค่ะแต่ได้ยินพวกมันคุยว่าถ้ำอะไรเจ้าค่ะ
ถ้ำอย่างนั้นเหรอ โอเคดีมากโอ้ยเฟรสเดินเต็มไปหมดเลยเร็ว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 บราวเร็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 วบราวไม่เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ
เร็วเร็วเร็วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วบราวถึงแล้วโอเค ในที่สุด โอ้ โอ้ถึงแล้วบราวที่นี่คือที่ที่ปลอดภัยเธออยู่ที่นี่ได้
โอเคเจ้าค่ะ
โอ้โห ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวพี่ป่าใจเย็นพี่ป่า
เอ๊ะหมาอะไรอะน่ารักจัง
เดี๋ยวอย่าไปน่ารักกับมันเลยนะไอหมาเนี่ยมันลามกทะลึ่งเดี๋ยวน้องก็พูดแบบนั้นไปให้พี่ได้แนะนำตัวก่อนสิ คุยกันเลยคุยกัน สวัสดีครับพี่ชื่อว่าพี่ป่า
เฮ้ยหมาพูดได้ด้วย
ใช่แล้วที่จริงนะเขาเป็นคนนะ
ฮะเป็นคนเหรอเจ้าคะ
ใช่ในโลกเนี่ยมันเป็นโลก werewolf กับแวมไพร์น่ะคือพี่ป่าเขาเป็นไม่ใช่ werewolf แต่เป็นหมากิ้งก้องกองแก๊งอย่าไปสนใจเลยนะอ้าวเฮ้ยน้องเดี๋ยวสิ อยากให้พี่แปลงร่างกลับไปเป็นพี่ป่าคนเดิมนะเดี๋ยวน้องเขาจะอึ้งทึ่งเสียวอย่าดีกว่าผมขอร้องเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจนะพี่นะอย่าเลยนะโถอะไรกันแต่ไม่เป็นไรเป็นหมาน่ะดีละน่ารักคิกขู่เฮ้ฮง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 
เฮ้ยน่ารักจังเลย
เฮ้ย ใช่เรามีเรื่องต้องไปบอกจิน จินมันมีตัวใหม่มาจริงๆตามที่นายบอกเปียบเลยอ่ะมันชื่อว่าฟิส แล้วครับเฮ้ยแล้วลักษณะมันเป็นยังไงครับเจ้านายมันตัวแดงๆหน่อยนะแล้วก็โหดกว่าพวกเฟลชเยอะเลยอ่ะแล้วมันก็ว่องไวเร็วกว่าด้วยอ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับเจ้านายผมจะเก็บลงไว้เป็นข้อมูลครับ ว่าแต่คนข้างหลังเจ้านายคือใครครับ คนไหนอะอ๋อ คนรับใช้ของฉันเองมาจากโลกที่ฉันมานะคนรับใช้เหรอครับ ทำไม คนรับใช้เจ้านายถึงเป็นผู้หญิงครับอ้าวทำไมล่ะ เปล่าครับ อ๋อโอเคไม่มีอะไรแน่นะ ไม่มีครับเปล่า
เจ้าค่ะ
นี่จินนะ
เจ้าค่ะ
เอาแล้วทำไมไม่มาใกล้ล่ะ
หนูแพ้คนหล่อเจ้าค่ะ
โอ้โห จิน <laughs> รู้สึกว่าจะมีคนตกหลุมรักนายแล้วล่ะจินไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับเจ้านาย ก็ไม่ได้ล้อเล่นนะแต่รู้สึกว่าปรางเขาจะเขินจริงๆนะจินนะ นี่และคนนี้แหละคนที่เอากระโปรงให้ฉันใส่
จริงเหรอเจ้าคะ ขอบคุณมากเลยนะจีนนะฉันอยากเห็นเจ้านายของฉันนะใส่แบบนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ
อุ้ยจินไม่ใช่แล้วจินอ๋อเหรอทำไมไม่บอกล่ะ โอ้โหเจ้านายแหม นี่จินอย่านะ take it easy นะและอีกอย่างนะ potion ของนายใช้ไม่ได้เรื่อง โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำสูตรใหม่
เจ้านายคะ
ว่าไงบราว
เจ้านายพอจะมีอะไรให้เรารับใช้ไหมเจ้าคะ
ก็ไม่มีนะเพราะที่นี่จินเขาคุมนะก็ถ้าเกิดอยากจะรับใช้อะไรก็ไปลองไปถามจินนะเผื่อจินเขามีงานอะไรให้เธอนะบราวนะดีนะครับเจ้านายผมต้องการลูกน้องอยู่พอดีมานี่เลยมานี่ฉันมีงานให้เธอนะ โอ้งานเข้าแล้วบราวสู้ๆนะบราวนะ
เจ้าค่ะ
เราก็มีความสุขแล้วบราวอยู่กับเราโอ้น้องอะไรอยู่ด้วยกันกับจินอะไรเนี่ยไม่เอาไม่เอานะต้องอยู่กับพี่ป่าสิ พี่ป่านะเป็นหมาน่ารักคิคุอาโนเนะนะแล้วเวลาหมาอาบน้ำเนี่ยอาบน้ำด้วยตัวเองไม่ได้ไงต้องมีคนอาบน้ำให้ไงเนี่ยพี่ป่าก็คิดว่าจะให้อ่ะ maid คนนั้นอาบน้ำให้พี่ป่าไงไม่พี่น่ะผมจะให้วิกเตอร์อาบน้ำ <laughs> เฮ้ยไม่เอานะน้องพี่ไม่ให้วิกเตอร์อาบน้ำพี่รู้สึกพี่กลัวยังไงไม่รู้อ่ะวันดีคืนดีเขาอาจจะเอาที่ตัดขนมาตัดขนพี่หมดทั้งตัวใครจะไปรู้เล่าก็พี่แหละทะลึ่งลามกคิดอะไรกับ maid คนนั้นเดี๋ยวพี่ไม่คิดอะไรกับเขาเลยนะ เฮ้ยเอาเถอะ โอเคครับคุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องของเราเริ่มเข้มข้นขึ้นมาแล้วนะฮะแหมจริงๆเลยเรามี maid ต้องไปช่วยแต่ก่อนอื่นเราต้องไปช่วยเจนครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราคงต้องไปโบสถ์เราต้องพาพี่ป่าแล้วก็จินไปด้วย เฮ้ยแล้วพา maid ไปด้วยได้ป่ะอันนี้ก็ maid อย่างเดียวเลยพี่ป่านี่ โอเคฮะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะฮะ Minecraft Vampirism World จะมาทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 3:30 นนะครับยังไงก็กดไลค์คลิปนี้กดไลค์รอเลยนะฮะก็นั่นแหละครับ 3:30 นมารอเลยนะจ๊ะแล้วอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากขึ้นป้ายแบบนี้ลืมติดตามช่วงท้ายรายการนะครับเอาเป็นว่าพบกันตอนหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้คำถามวันนี้ถามว่าถ้าคุณตื่นมาพบว่ามีคนรับใช้แสนสวยคุณจะให้คนรับใช้หรือจะรับใช้คนใช้หรือจะไม่รับใช้คนใช้แต่จะใช้คนใช้รับใช้ ไม่ต้องงงนะ
งงแล้วเจ้าค่ะ
เอ้ยไม่ต้องงงไม่ต้องงงคนดูเขาเข้าใจ
ถ้าเข้าใจก็ตอบกันมาเยอะๆนะเจ้าค่ะบ๊ายบายเจ้าค่ะ
<coughs> อะไรกันครับเนี่ย
She will come when she's run out of young blood. Of young blood, she hit the city falling. That's why she leaves at sunrise.